いはちヤマモリ。
เรียมาแล้วค่ะ วันนี้เลียจะมาทำเบคอนพันเห็ดเข็มทอง มีเบคอนค่ะ เนย มีพริกไทย เกลือ เห็ดเข็มทอง ต้นหอม หอม มีซอสเปรี้ยวปอนสึ ขั้นตอนแรกเอาเบคอนมาตัดครึ่ง เสร็จแล้วค่ะ ต้นหอมเอาใส่น้ำร้อนกับน้ำเย็น ต่อไปต้องตัดค่ะ กรรไกรอันตรายนะคะ ต้องให้คุณแม่ช่วยนะคะ ก็ฉีกเห็ดเข็มทองฉีกไม่ต้องเยอะนะคะ ต่อไปเอาเบคอนมาห่อเห็ดเข็มทอง เอาต้นหอมมาผูกค่ะ ผูกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปต้องย่างเบคอนต้องใส่เนยค่ะ ตอนนี้ย่างเบคอนอยู่นะคะ ต่อไปใส่เกลือนะคะ ใส่พริกไทยหน่อยนะคะ ต่อไปใส่ซอสปอนสึนะคะ ทำง่ายมาก เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณพี่มาที่ช่วยนะคะ เสร็จแล้วคีบใส่จานนะคะ เบคอนพันเห็ดเข็มทองเสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆไปลองทำกันดูนะคะ มาตะเน